สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพืช นั่นก็คือส่วนประกอบที่เรียกว่าลำต้นนะคะ เด็กๆทราบไหมว่าพืชมีส่วนประกอบที่อยู่บริเวณลำต้นคืออะไรบ้าง เราไปดูนะคะว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่ยังไงบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่เหนือดินขึ้นมา แบ่งเป็นสองชนิด คือลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะเห็นข้อและปล้องชัดเจน เช่น อ้อย ไผ่ ข้าวโพด หญ้า และลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ จะเห็นข้อปล้องไม่ชัดเจน เช่น มะม่วง ต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากส่วนต่างๆของพืชไปที่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืช และจะลำเลียงอาหารที่สร้างจากใบกลับมาส่วนต่างๆของพืชอีกนั่นเอง ลำต้นประกอบด้วยข้อเป็นส่วนของลำต้นบริเวณที่มีกิ่ง ใบ หรือตางอกออกมา ปล้องเป็นส่วนของลำต้นที่อยู่ระหว่างข้อแต่ละข้อ ตาทำให้เกิดกิ่ง ใบ และดอก ตามีรูปร่างโค้งนูนหรือรูปกรวย ที่พิเศษของลำต้นก็คือจะสะสมอาหาร และจะมีลำต้นใต้ดิน เช่น ขิง ขมิ้น กระเทียม มันฝรั่ง หัวหอม และเผือกนะคะ นอกจากนี้หน้าที่พิเศษของลำต้นอีกอย่างก็คือช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งพืชที่มีลักษณะนี้ก็เช่น กระบองเพชร พญาไร้ใบ นอกจากนี้พืชยังทำหน้าที่เป็นมือเกาะช่วยในการพยุงค้ำจุนลำต้น เช่น ต้นตำลึงและองุ่นนะคะ และหน้าที่พิเศษอันสุดท้ายของลำต้นก็คือ ทอดไปตามผิวดินหรือผิวน้ำ เช่น ผักบุ้ง ผักกระเฉดค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันเสร็จแล้ว คุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชให้ถูกต้อง แล้วนำส่งที่คุณครูได้เลยค่ะ